ในทันทีที่เข้ามาสิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยก็คือ บรรยากาศของสายลม ผืนน้ำและท้องนภา กับ dungeon อันนี้คือ dungeon หรือเปล่าเนี่ยทำไมหน้าตาเป็นอย่างเงี้ย มา <laughs> ลองเปิดกันหน่อยดีกว่า เปิดเลยหนึ่งทีก่อน จัดมาอู้แสงสีฟ้า เออ water rare ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์กดทีละสามได้ไหมได้ด้วยว้าโอ้ rare โอ้ rare rare อีกแล้วซ้ำกัน ถ้าซ้ำเอาไปทำอะไรเฮ้ย สีม่วงเหรอ epic มาแล้วน้ำแข็ง water ทุกคน ไอ้พวกนี้มันทำอะไรได้บ้างอะถ้าเกิดนอกจากขายอะมันเอาไปอัพได้เปล่าอะนอกจากขายแล้วนะ เราไม่รู้มันทำอะไรได้ไหมอะขาย ขาย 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 ขายล้วนให้หมดขาย ขาย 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 ขายทำอะไรได้บ้างไม่รู้ขายให้หมดเลยตอนนี้ จัดไปฮะหนึ่งพันสี่ร้อยการู้สึกรวยล่ำซำขึ้นมาทันที <laughs> เราไม่เคยเดินสำรวจเมืองเลยนะเนี่ย crafting เหรอ จัดไป โอ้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 เอาสีฟ้าแล้วกัน ดูสีฟ้าหน่อยสิ เอา โอ้เครียดเลยทีนี้แม่งเอ้ยทุกคนใครที่ดูคลิปนี้อยู่ อย่าได้ขาย skill เด็ดขาดเลยนะ